หายไปนานเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ กลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะได้หายตัวอีกหรือเปล่านะคะ พอดีดอกไม้ที่สวนคุณปู่นะคะกำลังบานเลยนะคะ ดอกลิลลี่นะคะกำลังบานสวยเลยนะคะ สีแบบโอ้โห สีแบบอื้อหือไม่เคยเห็นเลยนะคะ สีนี้เพิ่งเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกที่บ้านคุณปู่ ก็เลยอดที่จะเอามาฝากเพื่อนๆไม่ได้นะคะตุ๋ยจะให้ชมดอกไม้แล้วก็ดูสวนคุณปู่ไปด้วยนะคะ แล้วตุ๋ยจะมาเล่าให้ฟังว่า เออ ตุ๋ยหายไปไหนนะคะ พอดีว่าเอ่อตุ๋ยไปทำงานที่บริษัทที่บริษัทญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าบริษัทเป็นยังไงบ้างนะคะ คือตอนนี้ตุ๋ยกลับไปทำงาน full time อีกแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาทำ YouTube เลยนะคะเพื่อนๆ มีอะไรสวยๆเยอะมากมายเลยนะคะ อยากเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่ว่าด้วยที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็เลยให้ชมสวนไปด้วยเออแล้วตุ๋ยจะเล่าสถานที่ทำงานให้ฟังนะคะว่าเป็นเป็นยังไงบ้างนะคะทำงานกับคนญี่ปุ่น บริษัทที่ตุ๋ยไปทำงานเนี่ยก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี้ละค่ะ ขับรถไปประมาณ แปด นาทีนะคะ เป็นบริษัทญี่ปุ่นนะคะ ชื่อบริษัทคาโอนะคะ ก็สาขาที่เมืองไทยก็มีนะคะ บริษัทที่ตุ๋ยเข้าไปทำเนี่ย แผนกที่ตุ๋ยทำเนี่ย เอ่อไม่เคยมีต่างชาติมาก่อนนะคะ พอดีว่ามีตุ๋ยต่างชาติคนแรกนะคะ ที่ไปทำงานในแผนกนี้นะคะ ในแผนกก็มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะคะ แบบโอ้โหเข้าไปนี่แบบตกใจมากเลยนะคะว่าโอ้โห ผู้หญิงญี่ปุ่นทำงานเก่งมากเลยนะคะ คือทำงานมีระเบียบมากแบบอื้อหือขั้นตอนกฎระเบียบในการทำงานของเขานะคะ แบบโอ้โหสุดยอดมากเลยเพื่อนๆ คือเราเป็นต่างชาติคนแรกที่เขารับนะคะ ในแผนกนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณเขาที่เปิดโอกาสให้เราได้ได้เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ได้สัมผัสกับการทำงานที่เป็นระบบของคนญี่ปุ่นที่ไม่มีต่างชาติเลยนะคะ ถ้าต่างชาติก็มีตุ๋ยคนเดียวนะคะ แล้วก็ด้วยเราเพื่อนๆคะ นี่ดูบีวะค่ะบีวะ ลูกบีวะที่อยู่ในคลิปเก่าๆที่ตุ๋ยถ่ายให้ดูทุกปีนะคะ ปีนี้อากาศแปรปรวนเขาก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ บางทีก็มีลูกเน่าที่เขาแบบเจออากาศร้อนแล้วจู่ๆมาจาก สามสิบแปด องศาลดเหลือกระทันหันเหลือ สิบแปด องศาอย่างนี้นะคะ คือเหมือนวันนี้อากาศหนาวมากนะคะ ก็นี่เริ่มเป็นหวัดแล้วนะคะ ก็ที่ทำงานเนี่ย ด้วยอายุที่ตุ๋ยก็ไม่ใช่วัยที่จะ เอ่อ ไปสมัครงานทำงานแล้วเขาจะรับได้ง่ายๆนะคะ ก็คืออาศัยประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ที่ยาวนานนะคะ เขาก็เลยรับนะคะ ก็เป็นบริษัทที่แบบ เออ ไม่เคยมีต่างชาติมาทำงานเลยนะคะ แม้กระทั่งยามที่อยู่ตรงหน้าประตูนะคะ เอ่อ เป็นพนักงานใหม่นะคะ เวลาขับรถเข้าบริษัท เขาก็จะให้ไปเซ็นชื่อ ไปเขียนชื่อนะคะ ตรงป้อมยามทุกครั้งนะคะ เพราะว่าตุ๋ยยังไม่ได้บัตร เอ่อ สำหรับจอดรถนะคะ ยามก็จะถามว่าชื่ออ่านว่ายังไงนะคะ <laughs> เขาไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็มาจากประเทศไหนนะคะ บอกว่ามาจากไทยเนี่ยเขาตกใจเลยนะคะ บอกโอ้โห เขาบอกว่าทำงานอยู่ที่นี่หลายสิบปีแล้วอ่ะ เพิ่งเคยเห็นต่างชาติคนแรก อืม ที่เป็นผู้หญิงนะคะ เขาบอกว่าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยแสดงว่าเคยมีผู้ชายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อืม ก็มาเล่าให้ฟังว่าที่ทำงานใหม่ก็ อืม ก็การทำงานกับคนญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ เอ่อ เคยทำงานกับคนญี่ปุ่นจะรู้นะคะว่ากฎระเบียบเวลาของเขานี่เป๊ะมากเลยนะคะ การทำงานของเขาเนี่ยคือเป็นระบบมากนะคะ เป็นระบบแล้วก็ เอ่อ อ่า สามัคคีนะคะ แล้วก็ร่วมมือกันทำนะคะ คือไม่ใช่ว่าเป็นงานที่ชิงได้ชิงดีชิงเด่นกันนะคะ ไม่ใช่ เขาทำงานเป็นทีม ทำงานเป็น เป็นกลุ่มนะคะ คือกลุ่มนี้รับผิดชอบตรงนี้ก็ ก็ต้องทำให้ออกมาดีที่สุดนะคะ ถ้าพลาดตรงไหนในกลุ่มก็ปรึกษากันคุยกันว่ามันผิดพลาดตรงไหนมันเป็นอะไรนะคะ อืม คือเขาละเอียดมากเลยนะคะ ก็ตุ๋ยทำงานหลายที่นะคะ อีกหลายๆที่มันก็จะมีต่างชาติด้วยนะคะ ก็แต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามาเจอที่ ที่นี่นะคะ เป็นบริษัทใหญ่ ระบบการทำงานเขาเป๊ะมากนะคะ แบบโอ้โห เข้มงวดสุดๆนะคะ แต่ก็สนุกดีนะคะ ถือว่าได้ประสบการณ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ที่ทำงานก็อยู่ใกล้บ้านด้วย ขับรถแค่ แปด นาทีนะคะ ใกล้บ้านด้วย เออ ก็เลยโชคดีที่ ที่ เอ่อ ได้งานแบบ อืม ใกล้บ้านด้วยอย่างเงี้ย ไม่ต้องเดินทางไกลนะคะ งานก็ไม่เหนื่อยมากนะคะ ก็สนุกดี มีแต่คนญี่ปุ่นนะคะ ผู้หญิงญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย ก็คุยกันสนุกสนานแบบ เออ เขาก็ เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยทำงานกับต่างชาติ เขาก็เพิ่งทำงานกับต่างชาติ คือตุ๋ยเป็นคนแรกนะคะ ก็ เขาก็คิดว่า ทีแรกพวกเขาก็อด อดกังวลใจเหมือนกันนะคะว่าจะเข้ากับ เอ่อ เพื่อนร่วมงานที่เป็นต่างชาติได้ไหมนะคะ พอมาทำงานด้วยกันแล้วเขาก็บอกว่าเออไม่ได้ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เออ แต่เราก็ ทำงานมาหลายที่นะคะ ก็มีประสบการณ์ แต่ว่าก็ยังตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนนะคะ ตรงนี้สาระแหน่ตุ๋ยเพื่อนๆ ดูซิ ด้วยความที่เรายุ่งนะคะ ไม่มีเวลาเข้าสวน พอวันนี้วันหยุดมาดูสวนนะคะ เพื่อนๆ โดนแมลงกัดกินแบบโอ้โห ต้นถั่วก็ยังอยู่สภาพเดิม ไม่โตขึ้น มีแต่จะแย่ลงนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ผักนะคะ โดนแมลงกัดกินแบบ อื้อหือ ใบผัก ผักแพรวหรือว่าผักไผ่นะคะ โดนเจาะเป็นรูเลยนะคะ สาระแหน่ก็ไม่เว้นนะคะ ตุ๋ยปลูกสาระแหน่มาก็เนี่ยแหละครั้งแรกที่ ที่ปลูกที่บ้านคุณปู่แล้วเจอ แมลงมากินเนี่ย ไม่รู้แมลงหรือหนอนหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ วันนี้อากาศไม่ดีหนาวด้วยฝนตกด้วยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยไม่ได้มานั่งดูว่ามันตัวอะไรกินนะคะ ผักก็งามเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ผักขึ้นช่ายนะคะ เฮ้ย ขึ้นช่ายหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ดิ เออ ผักอะไรภาษาไทยเรียกว่าอะไรเนาะ แต่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านิละ อืม นี่แหละลืมภาษาไทยนะคะ ให้อภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ เออ ก็นี่แหละค่ะสวนคุณปู่ค่ะ เดี๋ยว มีไอ้นี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ องุ่น องุ่นคุณปู่ปลูกค่ะเนี่ยกำลังออกดอกเชียว กำลังออกดอกออกพวงนะคะ ก็นี่แหละค่ะไปทำงานก็เลย ไม่มีเวลาที่จะ มาทำ YouTube เลยนะคะเพื่อนๆ ก็ นี่แหละค่ะเหตุผลสาเหตุที่หายไปนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังว่าไปไหนไปทำอะไรนะคะ ก็นี่อะค่ะทำงานก็ ประสบการณ์ในวัย ในวัยที่ทุกคนเขา early แล้วนะคะ ในวัยที่สมควรจะ early แต่ตุ๋ยเนี่ยดัน ดันไปหางานทำแบบ อืม อยู่เฉยๆไม่เป็นเนี่ย <chuckles> เออ เราเคยทำงานเนาะ ก็ให้อยู่บ้านเฉยๆมันก็ มันก็เบื่อ อืม ก็มีงานทำก็ ก็ดีแล้ว ได้ได้ประสบการณ์ด้วยได้ความรู้ด้วยได้ตังค์ด้วยนะคะ เพื่อนๆต้นส้มนะคะ พออากาศมันแปรปรวนนะคะ ลูกส้มที่เป็นลูกนะคะ เล็กๆเนี่ย พอดอกเขาร่วงหมดเขาก็จะติดลูกนะคะ ร่วงลงมาเต็มพื้นเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เขียวๆเล็กๆเนี่ยร่วงแบบน่าเสียดายมากเลยนะคะ ช่วงนี้ญี่ปุ่นนี่แบบอากาศแปรปรวนสุดๆนะคะ ต้นพริกต้นมะเขือต้นถั่วที่ตุ๋ยปลูก อยู่สภาพเดิมไม่โตเลย แต่ปลูกพร้อมกันกับคุณปู่นะคะ ผักอะไรก็ตามที่คุณปู่ปลูกสวยหมด ผักอะไรที่ตุ๋ยปลูกล่อแร่หมด เออ นี่แหละค่ะฝีมือต่างกันแบบโอ้โห เนาะประสบการณ์ก็ต่างกันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เอ่อที่ทำงานตุ๋ยนะคะ บริษัทคาโอที่สาขาที่ตุ๋ยอยู่เนี่ยนะคะเขาโรงงานเพื่อนๆเดี๋ยว อันนี้เป็นต้นมะละกอนะคะ คุณปู่บอกว่าปลูกมะละกอให้ด้วย แล้วก็ปลูกมะเขือเทศให้ด้วย แต่มะเขือเทศเป็นลูกแล้วนะคะ แต่ต้นมะละกอยังตัวต้นเท่านี้อืม บอกปู่เอ้ย มะละกอต้นเนี้ยอีกกี่ปีถึงจะออกลูกก็ไม่รู้นะคะ อืม บริษัทเครือที่ตุ๋ยอยู่ที่ทำงานเนี่ยนะคะ เขาผลิตพวก เอ่อ เป็นพวกสารเคมีทั้งนั้นเลยนะคะ คือผลิตเป็นสารตั้งต้นหัวเชื้อ เออ พูด พูดง่ายๆว่าหัวเชื้อ อย่างที่ อย่างจะสมมุติว่าจะเอาไปผลิตเป็นน้ำยาล้างจาน มันก็จะมี มีน้ำยาแบบหัวเชื้อแบบที่เขาผลิตแบบเข้มข้นไว้แล้วนะคะ แล้วเขาก็จะส่งออกไปนอกประเทศนะคะ หรือว่าส่งภายในประเทศตามบริษัทเครือนะคะ เครือที่เขาอย่างอีกบริษัทหนึ่งเขาก็จะผลิตเป็นแบบพวกแชมพู พวกน้ำยาล้างจาน เอ่อ น้ำยาที่ใช้ในครัวเรือนอย่างนี้นะคะ ก็จะส่งไปแบบนั้นนะคะ อย่างสมมุติว่าที่เมืองไทย บริษัทเขาผลิตอะไรนะคะ เขาก็จะส่งหัวเชื้อเนี่ยค่ะ ไปทางเรือนะคะ เพราะว่าที่ทำงานเนี่ยอยู่ติดกับท่าเรือเลยนะคะ พอผลิตสินค้าเสร็จแล้วเขาก็ส่งเข้าตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ลงเรือเลยนะคะ ไปตามประเทศต่างๆนะคะ ที่ตุ๋ยอยู่ก็จะประมาณนี้นะคะ คือผลิตหัวเชื้อนะคะ หัวเชื้อสารตั้งต้นนะคะ ที่เอาไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก็ทำงานก็สนุกดีนะคะเพื่อนๆแบบเออ ก็ทำงานกับผู้หญิงญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย ทีแรกตุ๋ยก็คิดว่าเออ ขึ้นชื่อว่าผู้หญิงญี่ปุ่นนี่แบบ อืม มันน่าเบื่อจริงๆนะคะ แต่ว่า อ๋อ วันนี้เนี่ยข้าวเหนียวนะคะ เพื่อนๆ ข้าวเหนียวญี่ปุ่น วันนี้วันหยุดคุณย่านึ่งไว้ให้นะคะ แล้ววันนี้คุณปู่คุณย่าก็ ชวนไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ แต่ว่า ตุ๋ยบอกว่าขออยู่บ้านแล้วกัน คุณย่าก็เลยหุงข้าวเหนียวไว้ให้นะคะ พอคุณปู่คุณย่ากลับมาเขาบอกว่าแวะไปสหกรณ์การเกษตรมา ก็เลยไปซื้อผักนะคะ ก็เลยเอาผักที่คุณปู่คุณย่าไปซื้อมาให้เพื่อนๆดูนะคะ หอมแดงนะคะ หอม หอมหัวใหญ่ แต่ว่าเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ มันฝรั่งบรอกโคลี เพื่อนๆดูกะหล่ำปีนะคะ แบบโอ้โห ฤดูนี้เป็นกะหล่ำปีที่ อร่อยที่สุดนะคะ ฤดูนี้แบบ อื้อหือ ทั้งหวาน สดหวานกรอบนะคะ เห็นแบบนี้แล้วนึกถึงลูกชิ้นปิ้งที่เมืองไทยเลยนะคะ กะหล่ำปีแบบสดๆแบบนี้มันหวานนะคะ นึกถึงแบบโอ้โห ลูกชิ้นย่างแบบน้ำจิ้มแซ่บๆเนาะ เออ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถูกด้วยนะคะ ไม่แพงด้วย แล้วก็มีแตงอ่อนนะคะ แตงอ่อนคุณย่าไปซื้อมานะคะ คุณปู่คุณย่าไปซื้อผัก อืม ก็มาเล่านี่แหละค่ะที่ทำงานให้ฟังว่า เออ พอมาทำงานที่นี่จากที่แบบภาพพจน์ผู้หญิงญี่ปุ่นไม่ค่อยดีก็ ดีขึ้นนะคะ คือที่ทำงานที่นี่แบบโอ้โห เพอร์เฟกต์มากเลยแบบ ทุกคนเนี่ยแบบใน ในบริษัท แผนกที่ตุ๋ยทำเนี่ยดีมากเลยนะคะ มี มีอะไรเขาก็คอยสอนนะคะ คอยบอกว่าอันนี้คืออันนี้ อันนี้ อันนี้นะคะ แบบ สอนแบบไม่ได้ใช้อารมณ์ ไม่ได้ใช้คำพูดที่แบบ งี่เง่านะคะ คือสอนด้วยคำสุภาพทั้งนั้นเลยนะคะ พูด พูดสุภาพมากเลยนะคะ ในที่ทำงาน อืม ก็เลย ก็เลยเบาใจนะคะ ก็สบายใจทำงานแบบโอ้ สนุกนะคะ วันหยุดเนี่ยเหงาเลย ไม่มีเพื่อนแบบ คุยนะคะ คือที่ทำงานเนี่ยก็จะคุยสนุกสนานนะคะ เวลาพักดื่มน้ำชานะคะ แต่ว่าเวลาทำงานเนี่ยก็จะ จะเข้มงวดนิดนึง ไม่ค่อยได้คุยนะคะ แต่ก็ ไม่รู้อะไรก็ถามเขานะคะ เขาก็จะสอนให้ดีมาก เพื่อนๆรู้จักรากโกโบไหมคะ นี่แหละค่ะ รากโกโบที่อยู่ในใต้ดินนะคะ ประโยชน์มากมายเลยนะคะ ตุ๋ยก็ บอกไม่ถูกว่าประโยชน์เขามากมายขนาดไหนนะคะ ให้เพื่อน ให้เพื่อนๆไปดูในเน็ตนะคะ อาจจะอธิบายได้ดีกว่าตุ๋ยนะคะ เพราะว่าถ้าตุ๋ยอธิบายก็ ไป ไปฟังเข้ามา ไปอ่านเข้ามา แล้วก็มาพูดอีกทีนึง ซึ่งเราไม่ได้เป็นคนที่วิจัยนะคะ ก็ไม่อยากจะพูดนะคะ ว่ามัน มันดียังไง แต่คนญี่ปุ่นนิยมทานนะคะ เขาบอกว่าดี เออ เราก็ดีตามเขานะคะ เออ นี่ละค่ะ เดี๋ยว คุณย่าบอกว่าถ้าทำอาหารจากรากโกโบะนะคะ คุณย่าจะบอกนะคะ แล้วก็จะถ่ายถ่ายวิดีโอนะคะทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็มาเล่าถึงการทำงานนะคะที่ทำงานกับคนญี่ปุ่น แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมสวนชมชมดอกไม้สวยๆในสวนของคุณปู่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ